ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะคะหล่อด้วยนะคะอ่ะวันนี้ก็สนุกเพลิดเพลินกับพี่เขายังเต้นอยู่เลยนะนี
ขอบคุณมากครับ เอ่อ
ใช่
เป็นแฟนคลับที่น่ารักมากอ่ะคือแบบดูแล้วแบบคือชอบพี่
จริงครับ
ต้องบอกว่าพี่เขาไปทุกทุกทุกงานเลยนะที่จัดในห้างนะครับ
เขามาก อืม โอ้โห
ไปตลอดครับ
น่ารักเป็นแฟนคลับแบบเดี๋ยว
เป็นแฟนคลับ Golden Song ใช่ครับ
นี้ ค่ะ เหนียวแน่นเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะสองท่านนะคะก็มามอบความสนุกสีสันให้กับทุกท่านเลย ในงาน The Mall Life Store ท่าพระ Women Inspire Playlist ของเรานะคะ ตอนนี้ทั้งสองท่านมีผลงานอะไรกันบ้างอ่ะเริ่มจากคุณแอคก่อน
ก็มีก็ร้องเพลง cover ทั่วไปฮะแล้วก็มีซิงเกิลอย่าเลยนะครับที่เพิ่งร้องไปเมื่อครู่นี้นะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อ่าเร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยกันด้วย คือคอนเสิร์ต The Golden Song ครับผม
ว้า
ฮะเป็น The Golden Show Concert นะครับในเดือนกันยายนครับ
วค่ะ เดือนกันยายนวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 14 15 ครับ แต่ว่ารอบ 14 15 เนี่ย บัตรหมดแล้วตอนนี้เราเปิดรอบเพิ่มนะฮะในวันที่
หมดแล้ว
13 กันยายนนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถไปจองได้ตอนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ครับผม ใช่
ว้าว มีใครมีบัตรแล้วบ้าง อ่า แล้วไหนใครยังไม่มีบัตรบ้าง
โอ้โห
น่ารักมากเลย
ต้องรีบไปซื้อ
รีบไป
ต้องรีบซื้อแล้วนะ
โอเวอร์
ต้องรีบจองนะ
ใช่นะคะต้องรีบจองนะคะอ่ะแล้วคุณโตโต้ล่ะคะ
ครับผม
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ก็เอ่อฝากถึงผลงานที่ผ่านมาด้วยก็คือละครเรื่องสิ้นลายโซ่
ค่ะ
แล้วก็ละครเรื่องคู่พระคู่นางนะครับ สามารถไปรับชมย้อนหลังได้ที่แอป oneD นะครับผมแล้วก็เอ่อฝากคอนเสิร์ตที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
อย่างคอนเสิร์ต Golden Song นี้ก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญอย่างอีกหนึ่งอย่างคือ
ค่ะ
เอ่อฟ้าจรดทราย Musical 2024 ที่กำลังจะกลับมาในเดือนตุลานี้นะครับ
อืม
เปิดเอ่อให้ซื้อบัตรนะครับวันที่ 12 สิงหาคมนี้แล้วนะครับรีบจับจองบัตรกันเข้ามาสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรเนาะแล้วก็
ต้องบอกว่าเป็นโอกาสเพราะว่ารอบที่แล้วบัตรหมดเกลี้ยง
เป็นโอกาสที่ดี หมดเกลี้ยง
ครับผมตอนนี้สามารถจองได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ใช่ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับโต้กับพี่แอกเยอะๆแล้วกันนะครับผมครับ
ค่ะโอ้โห น่ารักมาก เพราะว่าจริงๆอุ้ยฟ้าจรดทรายเป็นอะไรที่แบบว่า โห เขาเรียกว่านักแสดงทุกคนน่ะสุดยอด
เป็นปรากฏการณ์ด้วย
ใช่ใช่
สุดยอดมากๆจริง
บัตรหมดทุกรอบเลยฮะ
สุดยอดมากๆ จริง ต้องไปติดตามกันนะคะ บางคนอาจจะไปดูหลายรอบแล้วก็ได้อะแต่ว่าหลาย
ครับ
ๆ คนเนี่ยเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว ทั้งสองท่านก็จะรู้จักช่องทางการติดตาม แต่ว่าวันนี้มีหลายคนมาหลงเสน่ห์สองหนุ่มนะคะ เหมือนออมเลย จะติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ เริ่มจากคุณแอ๊กก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับ สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจแอคโชคชัยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าทาง
ค่ะ
YouTube Channel นะครับแอคโชคชัย Official นะครับ ก็จะมีเพลงเพราะๆให้ทุกท่านได้ฟังเข้าไปติดตามกันได้ครับ
ค่ะ คุณโตโต้ค่ะ
ครับของโต้ก็แฟนเพจโตโต้ธนเดชเพจหลักเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็ในทุกๆช่องทางสามารถพิมพ์โตโต้ธนเดชเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเจอได้ทุกช่องทางแล้วก็ติดตามพวกเราได้ตลอดเลยครับผม
ใช่ครับผมทางช่องวัน 31 ก็จะเจอหน้าพวกเราอยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเปิดทีวีช่องวัน 31 ทิ้งไว้ทั้งวันเลยครับได้เห็นหน้าเราแน่นอน
อ่า
ใช
นะ
ถูกต้องนะคะ
่
ก็ไปติดตามได้นะคะ ทั้งหล่อทั้งเสียงเพราะแบบนี้มีความสามารถด้านการละครต่างๆ ด้วยอ่ะต้องติดตามเดี๋ยวออมเป็นอีกหนึ่งคนจะไปกดติดตามเลยทั้งสองท่านนะคะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวจะให้คุณโตโต้แล้วก็คุณแอ๊กค่ะ ได้ทำการถ่ายภาพกับแฟนคลับทุกๆท่านนะคะค่ะ
ได้ขออนุญาตครับ
แม่ให้หนูจริงเหรอคะ
<laughs>
แม่ น้ำตาจะไหลขอบพระคุณค่ะแม่
มีคนเช็ดน้ำตาหรือยังครับ
ขอบพระคุณค่ะ เนี่ยบอกแม่ว่าลองซ้อมไหมแม่เขาซ้อมของหนูจริง ๆ ด้วยขอบพระคุณค่ะแม่ตายแล้วตื้นตันใจเลยนะคะ
นี่ข้างๆบอกว่ามีเผื่อข้างๆด้วยไหมครับคุณแม่
ด้านด้านข้างบอกขอด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นะคะคุณโตโต้กับคุณแอ๊กถ่ายภาพกับแฟนคลับนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนค่ะ
ครับ
ใกล้ๆชิดกันได้เลย เพราะว่าเราจะเก็บภาพนะคะ ทุกท่านไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เลย เดี๋ยวคุณโต้ใช่ค่ะ คุณโตโต้กับคุณแอ๊กค่ะหันหลังค่ะ โอเคนะคะ